เปิดภาพออกมาพ่อพี่น้องเลยบรรยากาศยามมื้อเช้าก็ลมเย็นบ่อยๆเนาะครึ้มผ้าครึ้มฝน บรรยากาศ ตอนนี้สะดวงก็อยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุ่งไร่ทุ่งนาใกล้แคมบ้านพ่อพี่น้องเลย นี่เข้าไปในก็เชิงกเผานะก็สิเป็นเฮือนสะดวงเนาะพี่น้อง บรรยากาศครึ้มผ้าครึ้มฝนลมบ่อยๆมื้อนี้พ่อพี่น้องเลย โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หักแพงกันเบิดสุดคนเบิดสมงสุบอน ว่าสิเป็นทั้งภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วเนาะพี่น้อง เปิดภาพออกมายามมื้อเช้ากะขาวงามเขียวอุ้มทุ่มพ่อแม่พี่น้องเลยพร้อมกับบรรยากาศครึ้มผ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้อง โดยเนาะ มาพบมาพอส่องสาวดวงมื้อนี้กะ อยู่ตรงไห้ตรงหน้าคือเก่าเนาะสะดวกก็มาสู่นาเวียกสู่นางานเก่าลำไห้ลำหน้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้ทางสะดวกกับแก่ก้ามาแต่หน้าโตทงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มาลำหน้าแคมบ้านพ่อแม่พี่น้องเลย หน้ากะสามไห้เนาะพ่อแม่พี่น้องกาประมาณร้อยปลายนี่แหละ ทางสะดวกกะ ลกอย่างแต่เมื่อวานนี่เนาะกะแก่ก้ามาแต่เมื่อวานนี่แหละพ่อพี่น้องเลย ตอนนี้สะดวกกะลงมาหาทางเฒ่าพ่อกับลุงเพิ่น ไถนาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สะหลวงก็มาเลาะเบิ่งเขาอ่าแคมบ้านเนาะพี่น้องก็งามงามเนาะงามกว่าทางนั้นหน้าสะดวกอีกเพราะว่ามันใกล้แคมบ้านพ่อพี่น้องเลย หญ้าก็หลายเนาะพ่อพี่น้องพวก นะ หญ้าหน้าสะดวกเนาะ ป้าผู้ท่านก็พอสะดวกก็สอมกันหน้าอยู่ ก็เอาคุ้ยมากินเนาะพี่น้องเนาะเอามาแต่มื้อซื้อผู้ใดมื้อ มื้อ มื้อวันคานผู้ใดว่าพี่น้องเลยมื้อเป็นวันจันทร์เนาะสะดวกเอาคุ้ยมา กินก็ยังอ่า บ่เวิดอยู่หญ้าลายเนาะค่ะพี่น้อง เอากล้วยมากินเต็มมื้อวันจันทร์พุ่นหญ้าแคมบ้านมันลาย คันเฮาบ่เอากล้วยมากินนี่โอ้หญ้ามันสิขึ้น ท่วมเข้าพ่อพี่น้องเลย กะ จะลวงมาหาสิมาเฮ็ดสองปีนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ หากะเฮ็ดสองปีนี้ กับบุหลายดอกเนาะพ่อพี่น้องสามให้หนึ่งให้ใหญ่ให้หนึ่ง กะหันกะให้น้อยสองให้เนาะหน้าสามให้ อ๋อสำหรับแล้ววันนี้ก็พอดีครบหนึ่งเดือนเลยพ่อพี่น้องเลยทางสะดวงลำนาเนาะ ครบหนึ่งเดือนเต็มเลยเนาะ เพราะว่าก่อนสะดวงที่ลงลำทำอิฐอ่ะก็วันที่สามสิบเอ็ดเนาะ หรือวันที่สามสิบเอ็ด ดีครบรอบหนึ่งเดือนเลยสำหรับลำเดียวมื้อนี้สามไห้เนาะพี่น้อง แต่ละปีก็สะดวงลำหน้าก็ครบรอบหนึ่งเดือนทุกปีเนาะพี่น้องมันก็อยากซ่าแน่เนาะ คนโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเขาเคมาบ้านพ่อพี่น้องเอ้ยเขียวงามอุ้มทุ่มพุ่นเนาะงามกว่าทางหน้าสาวดวงอีกเพราะว่ามันเป็นขี้ฝุ่นเนาะ ขี้ฝุ่นว่านไหลลงมาเนาะก็อยากงามแน่กอก็งามงามพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อ ไก่แคมเฮือนแคมบ้านกะ บรรยากาศมื้อนี้ก็โคตรดีเลยพ่อพี่น้องเลย ลมเย็นว้อยว้อยเนาะครึ้มผ้าครึ้มฝนโอ้ยสิได้ลำนาแข่งฝนแด้มื้อนี้เนาะ ลำนาใกล้แคบบ้านช่ำพ่อพี่น้องเลย ป้าผู้ทางตะพอสะดวงเพิ่นกับสองคันไห้คันหน้าเนาะ ลำแนวมื้อนี้ก็พอดีครบหนึ่งเดือนเต็มเลยทางนาสะดวงลำนาปีนี้พ่อพี่น้องเนาะ คันว่าแล้วปีนี้ก็ ถือว่า ครบหนึ่งเดือนเต็มเนาะพี่น้อง โอ้โหไทยวงก็กินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะมาแต่มื้อวันจันทร์พู้น มื้อนี้ก็วันพุธเนาะพี่น้องเนาะ จนล้วนกินเพิ่นอิ่มพู้นเนาะจะสิกิน เพราะว่าหญ้าหลายเด้ แต่กี้ก็หลายหลายให้นี่ทั้งเฒ่าพ่อเพิ่นเอามาปลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะยังแต่ให้ทั้งหลังสะดวกยังบ่ให้กินอยู่พ่อพี่น้องเลย บรรยากาศ ลำหน้าพอดีม่วนเลยพ่อแม่พี่น้องเลยแบบเนาะความบาฝนบ่ตก จะสะดวกใช้เพิ่งภาพหลังเพิ่นก็แหวกขาดลงมาขาดแต่เนาะ หลังจากลงขาดแล้วก็ทางสะดวกก็เชิญหากินข้าวยังลงมาลำพ่อพี่น้องเลย ค่ะ แต่ว่ามันสิไวก็ให้มันแล้วมื้อนี้เนาะพอดีครบหนึ่งเดือนเต็มเลยเนาะถ้ามันบ่แล้วก็ พู้นแหละมื้ออื่นพ่อแม่พี่น้องเป็นมื้อซ้ำเนาะไป หนึ่งเดือนกับหนึ่งมื้อเนาะคันว่าเฮาไวเนาะพี่น้องคันเฮาไวก็แล้วมื้อนี้ ทางลุงเพิ่นแบกขาดลงมา ขาดเลย เพิ่นมาขาดหน้าให้เพิ่นก็สิไป เวียกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะออกไปหาถ่ายคลิปข้างนอกพู้นแหละเนาะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องในยามมื้อเช้า โอ้ตะเวนกะ ยามนี่ก็เวลาไปก่อนเนาะพี่น้อง ก็อยากไหวแน่แต่เว้นสูงยามนี่ อ่าอันนี้ก็สิเป็นข้าวหน้าว่านเพิ่นได้เนาะพี่น้องอ๋อมีแต่หญ้า หญ้าสักกุกเดียวอันนี้ ว่าเนาะลูกเต้าเราก็ไปเมืองไทยเบิดพี่น้องไปหาเงิน เราก็อยู่กับอ่า สองอ่า สองเฒ่าเราเนี่ยเนาะสองตายายเราหั่นแหละเราก็เลยว่านเนาะมีแต่หญ้าพ่อพี่น้องเลย ใจนี่เราว่านน่ะงามเนาะปีนี้บ่ปานใดมีแต่หญ้า หญ้าก็หลายหลายพ่อพี่น้องเลยโอ้ทางพุ่นประทงพุ่นน่ะงาม เขียวอมทุ่มอยู่ทั้งพุ่น เนี่ยเฮือนสะดวงกับซึ่งกับต้นเผานะพี่น้องใกล้ๆกับอันเข้ม หน้าสะดวงนี่แหละ หากะเฮ็ดสองปีนี่เนาะทางทพ่อเพิ่นซื้อ หาก็ได้เฮ็ดสองปีนี่แหละ ป้าหญ้าคะนาพ่อพี่น้องเลย เกี่ยวให้งัวกินเด้เนาะ โอ้ควายสะดวงกะจนอิ่ม หวนไปหวนมาอยู่ ควายสะดวงกะควายทพ่อเพิ่นเด้เนาะสี่โตนี่แหละพี่น้องเลยอย่างพ่อได้แย่งกับบ่ถึงว่าลายดอก พอได้กินหญ้าน้ำคันไห้คันหน้า อ้าวเด้อพี่น้องเลย นาใกล้เคียงบ้านยันแต่เหยียบอันกองแก้วเลยเนาะ เป็นเด็กเป็นดาเพราะว่าใกล้แคมบ้านเด้ มันว่าฝนตกมันยังกระหน่ำสิไหลสู่มาผู้ควยสะดวงอิ่มแต่ละโต ยืนห้วนอยู่พอพี่น้องเลย ลำหน้าแคมบ้านอ่อนๆพอพี่น้องเลยสะดวงลำปีกายนี่ หน้าสะดวงกับว่าอ่อนอยู่กับบุซ้ำนี่เนาะพี่น้อง หน้าดินหลาดอยู่ทางหน้าสะดวงทงไงกะ แต่นี่ก็อ่อนเดี๋ยวใกล้แคมบ้านพ่อพี่น้องเลย โอ้ทางลงเพิ่นกับพ่อ ทางทพ่อก็ซ้อมกันหน้าอยู่ทางลงเพิ่นกะ สิขาดเนาะ โอ้ทางลงเพิ่นติดขาดเลย เพิ่นลงมาไถแต่เช้าเลยเนาะเพิ่นสิขาดให้ให้น้อยก่อนอันนี้ก็ใส่ควายกินแล้วก็สิย้ายไป ให้ตัวท่านได้ผูกเนาะพี่น้องให้ตัวน่ะ จะมาไถให้นี่หญ้าหลายคันเฮาบ่ไถก็โอ้ย มันขึ้นมาใหม่ยามมัน ท่วมเขาเนาะพี่น้องยามเป็นแบบคือหน้าบ้านเขาเจ้านี่ อืมบรรยากาศ โอ้ควายก็จนอิ่มยืนห้วนอยู่ควายสะดวงกะ ทางสาวพ่อเพิ่นก็สมกันนาอยู่เนาะ อ้อหญ้าลุกโลนะ โอ้ หญ้าลายเนาะพี่น้อง สะดวกก็ขึ้นหากินข้าวเตรียมลงมาลำก่อน ลำแต่เช้าขาดแล้วไทยแต่เช้าก็สิแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะพอดีครบหนึ่งเดือนเต็มเลย ของการสะดวงเฮ็ดงาเฮ็ดนาปีนี้เนาะพี่น้อง คันมันสีแล้วมื้อนี้ก็หนึ่งเดือนเต็มเลย คันแล้วมื้ออื่นก็หนึ่งเดือนกับหนึ่งมื้อหั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะบัน คันสิสะดวงรอคอยเนาะพี่น้องเนาะคันบันลำทงพู้นแล้วแล้วมาทงนี้โอ้ยสะดวงก็มีแห้งหน่อยนึงพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สุดท้ายเด้เนาะที่แล้วห้อมได้ แต่ละมือโอ้ยตอนตื่นมาสู่หน้างานลำให้ลำหน้าคู่มือคู่มือ ลำหน้าแล้วก็สิได้เศร้ามือจากมือหนึ่งสองมือก็สิได้ไปอ่ะนะ ไปอันลกหญ้าออกจากมันพอพี่น้องเลยมันที่ว่าสะดวกเคยเอาลงคลิปเนาะ มันก็หลายหลายอ่ะนะ สะดวกก็ว่าผิดเนาะหญ้าก็หลายหลายพอพี่น้องเลยถ่วมมันสะดวกนะ คันเฮาบ่อันลกออกน้ำนี่เพราะว่าหากหญ้ามันสิ อมกับแบบหัวมันเนี่ยมันสิบ่งามพอพี่น้องเลย ตอนนี้สะดวกกำลังย่างเข้าในบ้านเนาะในเฮือนนี่แหละ เข้าไปกินข้าว เตรียมลงมาลำนะ หญ้าสั่งเกลี่ย เมื่อที่สะดวกรอคอยเนาะพี่น้องเนาะ เจ็บเอิดมือสาวดวง ไปลำหน้าอันโตทง ทงใต้นะพ่อพี่น้องเลย เพราะว่าหน้าดินทรายทงนะยึกจนแข็งเบิด ดินนะเพื่อเฮาอัน ลำ ลงหอกกันนาเนาะแข็งเบิด มันเป็นดินทราย ป้าทางที่เราลูกมันเนาะพี่น้องเลย มีแต่เครื่องปลูกเครื่องพัง หมักเออก็มีหมักแตงก็มีผักบงก็มีเนาะ ผักสลี หมักบวบป้าครบทุกแนวค่ะพี่น้องเลย เราลูกมันดีดออันนี้เนาะ ดินนั้นห้อมนึงกระปลูกจนเต็มหมด อืมไปทางพี่กับหมักบวบ ป้าเบิ่งสะดวกสิพาเบิ่งเข่าแคมผ่านพอพี่น้องเลยงามเดือดเนาะ เป็นกอตั้งขมุกขมุกอยู่นี่ โอ้นี่ก็เขาหน้าบ้านพอพี่น้องเลย อ๋อหญ้าอยากลายเนี่ยเนาะโหกอใหญ่ครับนี่ เขียวอมทุ่มอยู่ หน้าแคมบ้านโอ้ไปได้หน้าแคมบ้านนี่ถือว่า โชคดีเลยพี่น้องเลยเขางาม เขียวทุ่มเป็นกอขึ้นอยู่เนาะ สะดวกกัน ใกล้แคมบ้านหน้าสามไฮพี่น้องเลย จักกาประมาณจักสองสามตานี่โอ้ถือว่าได้หลายแต่แบบเขานี่กันเนาะ สะดวกก็หน้าก็บ่ได้หลายพี่น้องเลย เพราะว่า หน้ากะบอนกาสองตาสามตาสี่ตาเนี่ยแต่ละบอนกะสามบอนนึง เหมือนอย่างคนโบราณก็อยากลำซ่าแน่เนาะจงหอบอันครบหอบหนึ่งเดือนเต็มเนาะพี่น้องเลย ดำก็อยากซ่าแน่คนโบราณแน่ เออ สะดวกก็สิเข้าเฮือนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมลงมาลำนะคันว่าแล้วนี่ก็โอ้ย ดีใจให้สะดวกกันเนาะ ป้าผู้ทางงัว พ่อแผดน้อยเพิ่นเพิ่นเอาเพื่องให้กิน สามโตงัวกะ อันนี้ก็เป็นอันน่ะ มักบวบทั้งเฮือนสะดวกเนาะ กินได้พอดีถอกอ่ะในยังไม่สนิทติดเลยพ่อพี่น้องเลย นี่กะที่สะดวงแก ลุงเพิ่นแก่มาเมื่อวานนี่เนาะพอแผดน้อยเพิ่น สะดวงกระลกถะหลังจากเพิ่นมาแต่เวียกแต่ถ่ายคลิปเพิ่นก็เอาไปแก้ก้าให้ อ่านี่พ่อพี่น้องเลยใส่รถไถมาแต่กะจักสิพ่อดูบ่เนาะพี่น้องเนาะก้ากับประมาณร้อยปลายนี่แหละ แต่มันเป็นมัดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่พ่อก็จะไปเอาอยู่หน้าอีกลกตืมอีกหามาบัดนี้ แต่มันมัดน้อยนะพี่น้องเอ้ยร้อยปลายอยู่แต่มัดน้อยเนาะ ลำบ่เกินนะ หนาก็สิบ่ยาวปานใดดอก งามอยู่ก้าเนาะ เออวันนี้สะดวกก็สิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเตรียมลงไปลำหน้าทั้ง พอเพชรน้อยเพิ่นกับลุงเพิ่นเลยเนาะคาดไทยให้เด้เพิ่นคาดไทยให้แล้วก็เพิ่นก็สิ ออกไปข้างนอกถ่ายคลิปพู้นแหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่น ถ้าเพิ่นมาแต่เวทเพิ่นก็สิมาซอยเนาะพี่น้อง คันสะดวกลำแล้วไปก็โอ้ย ถือว่า เก่งแล้วมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยคือสิบ่แล้วดอกสะดวกว่ามื้อนี้ ต้องหาสิเป็นมื้ออื่นพู้นแหละหนึ่งเดือนกับหนึ่งมื้อพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยพอดีเต็มเลยเนาะคันว่าแล้วมื้อนี้เต็มหนึ่งเดือนเลยพ่อพี่น้องเอ้ย อืม จนสวยเนาะเวลาตอนพ่อพี่น้องเอ้ยแต่เว้น ตอนนี้ก็จักโมงแล้วนะ เจ็ดโมงปลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็ดโมงสามสิบห้า ลงสิไปหาเฮ็ดกินข้าวกัน เริ่มหิวข้าวแล้วพ่อพี่น้องเนาะ ลงเฮ็ดหน้าเวียกแต่เช้า โดยอาสลับคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรเด้อเนาะสะดวงกะ ได้มาลำนาแคมว่ามีเนาะเป็นมื้อสุดท้ายของปีเฮ็ดนาปีนี้พ่อพี่น้องเลย ก็มื้อที่ว่าสาวหลวงรอคอยเนาะพ่อพี่น้อง ว่ามื้อแล้วนั่นแหละ ลำตั้งแต่จนได้หลายอาทิตย์เต็มเนาะจนหนึ่งเดือนเต็มมื้อนี้พ่อพี่น้องเลย มื้อนี้ก็ขึ้นผ้าขึ้นพลเนาะโอ้ยลำนาก็คือดีม่วนลมแบบสิพ่อพี่น้องเลยสะดวกเฮ็ดนายังให้อากาศเอ่อเย็นบดแบบนี้คู่มือเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือว่าแต่ปีนี้ก็เฮ็ดนาก็บ่ค่อย ได้อัน แข่งแดดปานใดพ่อพี่น้องเลยมีแดดช่วงนึงก็บ่เฮิงเนาะพอดีกับมืดฟ้ามืดฝนตกก็ต่อมาเลยถือว่าเฮ็ดนาปีนี้ก็ถือว่าโอ้โอเคดีพ่อพี่น้องเลย น้ำในเฮาก็สิบ่ได้ขาดเนาะ ปีก่อนปีก่อนมานั่นโอ้น้ำสิลำก็แต่ละไห้ก็ต้องได้หลูดน้ำนองขาดคืนพ่อพี่น้องเลย หลังจากเราลำนาลองแล้วเนาะปีนี้ก็ถือว่าโอเค ถือว่าดีมีน้ำลายพ่อพี่น้องเลยเพราะว่าแถวนู้นเพราะว่าเขาก็บ่ได้หลูดได้เนาะแถวเถียงนาสะดวงอะแต่ละปีต้องได้หลูดพ่อพี่น้องเลยหลูดจากน้องขึ้นมา ปีนี้ก็ถือว่าเฮ็ดหน้ากะ ถือว่าโอเคดีเนาะพี่น้องเนาะ สมบูรณ์แบบเลยบ่ได้ดูดน้ำดูดในน้ำเมือกน้ำมันก็บ่ได้คอยเปลืองไปใด ปีกายกับปีชื่อนี่โอ้ดูดแถวนู้นนะพี่น้องเลย ปีนี้ถือว่า คักเนาะพี่น้องเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สะดวงกับสีดำลาไปแล้วเนาะของปีสะดวงลำนาเนาะพี่น้องปีนี้ปีสุดท้ายยังแต่ถ้าลอกเกี้ยวพ่อพี่น้องเลย ผู้ใด ทูนาเตรียมเกี่ยวเข้าคือเข้าผู้ใดพี่น้องเลยปีนี้ถือว่าสำเร็จเนาะ ลำไห้ลำนาของปีวันที่สะดวงรอคอย โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิไลล่ำลาไปแล้วเนาะในใดกับฝากพ่อแม่พี่น้องขอมากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวงนี่เด้อเนาะถ้าสะดวงพอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อ